ดาราการ์ตูน
พบกับออมในดาราการ์ตูนและเรื่องราวความรักที่แฟนคลับมอบให้ยังกับฝันเลยอ่ะ ไปดูกันเลย
สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair ไฟว์ นี่ห่าวสวัสดีแฟนๆดาราการ์ตูนค่ะวันนี้แอนเปลี่ยนบรรยากาศพามาไกลถึงกำแพงเมืองจีนก็เพราะว่าเรามีภารกิจติดตามนักแสดงสาวสวยท่านหนึ่งอยู่ค่ะพูดถึงก็มาพอดีเลยขอต้อนรับน้องออมสุชามานะยิ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมสุชาค่ะ
เพิ่งทำงานเสร็จใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ออมเพิ่งไปถ่ายรายการเผิงโยค่ะ รายการเผิงโยก็เป็นรายการ Travel Reality Show ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งออมเป็นพิธีกรค่ะ
เหนื่อยไหมคะเนี่ยอยากพักผ่อนก่อนไหม
ไม่พักค่ะพี่แอน เพราะว่าออมคิดถึงแฟนๆดาราการ์ตูน
งั้นดีเลยค่ะให้น้องออมแปลงร่างแล้วลองวิเคราะห์ดูสิคะว่าที่โกอินเตอร์อย่างทุกวันนี้เป็นเพราะมีคุณแม่เป็นนักร้องหรือเปล่าด้วยเวทมนต์แห่งดาราจงพาน้องออมสุชาเข้าไปสู่โลกแห่งดาราการ์ตูนณบัดนี้ หว่ออ้ายหนี่สุชา
ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกรา จนเดือนเมษา น้องรอพี่มาสี่เดือน พี่รู้หรือเปล่าน้องนอนปวดร้าวเหมือนมีดกรีดเชือน จากสัปดาห์แล้วมาเป็นเดือน พี่ร้างเลือนเหมือนตายจากลา
แม่ ร้องเพลงเสียงดังอ่ะออมไม่มีสมาธิทำการบ้าน
แม่ก็ร้องเพลงกล่อมหนูทำการบ้านยังไงล่ะจ๊ะ
โอ้มีซะที่ไหนเราเพลงกล่อมทางการบ้าน
ตั้งแต่ปีใหม่ฝันร้ายเรื่อยมา
แม่ ออมจะนอน
น้องนอนภาวะ
แม่เบาหน่อยค่ะ
จนเดือนเมษา ออมนี่แม่อุตส่าห์ร้องเพลงให้ฟังเพราะๆไม่ชอบอ่ะ
แม่ก็เงียบหน่อยได้ไหมอ่ะ
งั้นให้แม่สอนหนูร้องเพลงไหมจ๊ะ
ไม่เอา
ตามใจ ต้องนอนร้องไห้เดือนเมษายน
เรียกว่าแม่แทบไม่มีอิทธิพลต่อการเข้าวงการของน้องออมเอาซะเลยนะคะเนี่ย
แม่คอยเป็นกำลังใจค่ะ จริงๆออมแบบเป็นคนที่ไม่ชอบร้องเพลงเลยอะค่ะพี่แอน แล้วก็แม่ก็ไม่เคยได้ยินเสียงออมร้องเพลงด้วย แต่ที่พิเศษก็คือเป็นเพลงของแม่เอง ค่ะ
<laughs>
พี่รู้หรือเปล่าน้องนอนปวดร้าวมันมีกลิ่นเชื้อของเรา แม่ช่วยร้องเลยกำลังใจ
จริงๆน้องออมก็ร้องเพลงเพราะนะคะอย่างนี้เขาเรียกลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
นี่ก็เป็นครั้งแรกอะค่ะที่แม่ได้ยินเสียงออมร้องเพลงแล้วก็แบบ ตอนที่แม่ได้ยินแม่ก็แบบดีใจมากแล้วก็เล่นใหญ่มากแล้วออมก็แบบ ร้องไห้น้ำตาไหลเลยเป็นไรไม่รู้อะค่ะ
แล้วถ้าพี่แอนจะขอให้ร้องเพลงให้แม่อีกครั้งในฐานะที่เราอยู่ไกลแม่น้องออมจะร้องเพลงอะไรคะ
เอ่อเอาเพลงนี้ละกันค่ะ ก็มันห่วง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 ใกล้กันยิ่งนี้แล้วใจมันเต้นรัวกลัวกลัว ค่ะ <laughs> ก็เป็นเพลงของออมเองค่ะชื่อเพลงห่วงห่วงค่ะเป็นแบบเพลงประกอบหนังที่ออมเล่นแล้วก็เป็นเป็นเพลงแรกของตัวเองด้วยค่ะ
น้องออมไม่สนใจที่จะร้องเพลงเหมือนคุณแม่เลยแล้วไปไงมาไงถึงได้เข้าเรียนการแสดงได้อะคะ
อ๋อมีรุ่นพี่ที่โรงเรียนสุรานารีแนะนำค่ะเพราะว่าเขาเห็นว่าออมชอบแล้วก็สนใจด้านนี้ก็เลยแนะนำให้ลองออมลองมาสอบดูค่ะ
ซึ่งรู้มาว่าน้องออมเรียนเก่งมากจบมาได้เกียรตินิยมอันดับสองด้วย
คือออมคิดว่าถ้าเราได้เรียนอะไรที่เราชอบแล้วก็สนใจแล้วก็จะทำได้ดีค่ะ
และพอเรียนการแสดงกลับมาแสดงจริงๆมันแตกต่างกันไหมคะ
คือออมโชคดีมากเลยค่ะที่ได้เรียนด้านนี้แล้วก็ได้เอามาใช้จริงๆด้วยเขาสอนให้เราเนี่ยทำการบ้านแล้วก็ศึกษาตัวละครเยอะๆอะค่ะ
จะทำการบ้านเยอะแค่ไหนเราไปดูกันเลยค่ะ
เป็นไงบ้างไอ้หนู
ออม แกจะทำตัวเป็น stalker ตามติดชีวิตชาวบ้านไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยฉันแค่สังเกตพฤติกรรมเขาจะได้เอาไปใช้ในการแสดงได้ถูก
ฉันว่าแกดูเหมือนพวกปาปารัสซี่โรคจิตมากกว่า
เงียบๆมาแล้ว
ตกลงจะดูหนังเรื่องอะไรดีอะจ๊ะ
ไม่เอาเรื่องสวีทหวานนะ เขาแหวะ
อืมแปลกดีเนอะนึกว่าจะชอบอะไรหวานเลี่ยนซะอีก
เอ๊ะได้ยินเสียงอะไรหงุงหงิงหงุงหงิงแถวเนี้ยเปล่าอะฮะ
ไม่นี่ แมงหวี่มั้งคะ
เออ มั้ง นี่เมื่อคืนน่ะนะเราอ่านทฤษฎีของชาวดาร์วินแล้วนะเราว่าคนรุ่นหลังอะโหดคำมาไม่หมดทำให้เกิดความเข้าใจผิดอะ
ที่ว่าผู้เข้มแข็งกว่าคือผู้ที่อยู่รอดน่ะเหรอจ๊ะ
ใช่ใช่นั่นแหละ
โอ้คุยวิชาการกันด้วยนะแก
เฮ้ย นี่มันอะไรกัน พวกเธอตามเรามาทำไมอ่ะ
เออเออมาขอศึกษาพฤติกรรมอะค่ะ
เรียกว่าทุ่มเทมากเลยนะคะงานเนี้ย
เออจริงๆก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะพี่แอนออมก็คอยสังเกตพฤติกรรมดูการเดินการพูดแล้วก็เอามาทำความเข้าใจบทอีกทีค่ะ
แล้วทำแบบนี้กับทุกบทบาทหรือเปล่าคะ
ก็ทุกบทค่ะ
ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมน้องออมของเราถึงได้รับการต้อนรับจากแฟนคลับทั้งชาวไทยรวมไปถึงชาวจีนทั้งที่นี่ที่ฮ่องกงรวมไปถึงไต้หวันด้วยเลยนะคะ
อุ๊ยพี่แอนคะออมลืมค่ะเดี๋ยวออมต้องไปทำงานที่ฮ่องกงต่อเดี๋ยวไงเจอกันเบรกหน้านะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะเพื่อดาราการ์ตูนพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่แอนจัดให้ค่ะน้องออมรอด้วย พี่แอนตามน้องออมมาจนถึงฮ่องกงค่ะแววมาว่าที่นี่แฟนคลับของน้องออมเยอะมากๆไม่แพ้ที่จีนแผ่นดินใหญ่เลยพี่แอนมีภาพการต้อนรับน้องออมของแฟนคลับชาวจีนทั้งที่ฮ่องกงไต้หวันและจีนแผ่นดินใหญ่มาให้ชมกันค่ะ
จริงเหรอคะ
ผลงานจากภาพยนตร์เรื่อง Yes or No ทำให้น้องออมเป็นที่รู้จักไปทั่วเอเชียอันนี้พี่แอนพูดถูกไหมคะ
จริงๆแล้วเป็นตัวหนังมากกว่าค่ะพี่แอนเพราะว่าหนังเนี่ยได้มีโอกาสไปฉายในหลายๆประเทศฉายทั้งในไต้หวันฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดกระแสขึ้นในอินเทอร์เน็ตทำให้มีหลายๆประเทศเนี่ยได้รู้จักหนังแล้วก็ชอบหนังมีทั้งจีนอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์อะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ที่พี่แอนรู้มาว่าทีแรกเนี่ยน้องออมตัดสินใจค่อนข้างลำบากที่จะแสดงเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่เลยค่ะเพราะว่าด้วยความที่บทมีความยากมีความท้าทายทำให้เรากลัวที่จะเล่นไปแล้วเนี่ยคนดูก็อาจจะไม่เชื่ออะไรแบบนี้ค่ะ
แน่แฟนๆดาราการ์ตูนอยากจะรู้แล้วสิคะว่าทำไมน้องออมถึงเปลี่ยนใจ หว่ออ้ายหนี่สุชา
สวัสดีค่ะออมค่ะ
น้องออมคะ งานที่น้องออมไป cast ไว้เมื่อสองสามวันก่อนผลก็คือได้นะคะ เย้ แล้วอีกสองวันก็จะถ่ายเลย โอเคไหมคะ
ฮะ ทำไมเร็วอย่างเงี้ยคะอย่างงี้ออมจะมีเวลาเตรียมตัวคะแล้วถ้าเล่นออกมาไม่ดีมันก็แย่นะคะ
น้องออมว่าไงจ๊ะตกลงหรือเปล่า
คือ เออออมขอเวลาคิดหน่อยนะคะแล้วจะรีบโทรกลับค่ะทำไงดีทำไงดีอย่างงี้ต้องหาตัวช่วยแม่เอาไงดีอ่ะ
ก็แล้วแต่ออมนะจ๊ะ คิดดีๆก็แล้วกันนะลูกนะ
พ่อออมเล่นดีไหมอ่ะ
ก็น่าสนุกดีอะนะ แต่ก็คิดดีๆก่อนก็แล้วกัน
อ้วนเอาไงอ่ะฉันจะทำได้เหรอแก
จะดีเหรอ ตามใจแก คิดดีๆก่อนนะ เฮ้ย เท่ว่ะแต่ของอย่างเงี้ยนะ แล้วแต่แกเลย คิดดีๆก่อนก็แล้วกันนะ
พี่คะพี่คะเอาไงดีอะคะ
มีงานก็เอาอยู่แล้ว แต่แล้วแต่แกนะ คิดดูดีๆแล้วกัน คิดดีๆละออม คิดดีๆนะ คิดดูดีๆก่อน
ก็คิดแล้วมันคิดไม่ออกนี่ใครจะไปรู้อนาคตล่ วฮะรู้แล้วคนที่รู้อนาคต
ว่ายังไง มีอะไรก็ถามมา
แม่หมอคะออมอยากจะรู้อะค่ะว่าออมจะเล่นหนังเรื่องนี้ดีไหมเจ้าคะ
นะโมตัสสะนะโมนะโมนะโมโอ้โหชัยโยนะโมงึมงำนะโมตัสสะนะโมนะโมนะโมโอ้โหชัยโยนะโมงึมงำต้องเล่น เล่นเรื่องนี้แล้วจะดังดังดังแล้วก็ดัง
แล้วก็ดังสมพรปากแม่หมอจริงๆเลยนะคะเนี่ยสำหรับน้องออมสุชามานะยิ่งของเรา
ออมก็ไม่นึกเลยนะคะพี่แอนว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะได้รับการตอบรับมากขนาดนี้
จนตอนนี้ก็มีแฟนคลับเรียกได้ว่าทั่วทุกภูมิภาคเอเชียเลยทีเดียว และที่น้องออมเอามาให้ดูตรงนี้เนี่ยนะคะก็เป็นของขวัญส่วนหนึ่งที่แฟนคลับส่งมาให้ค่ะ พี่แอนบรรยายความชื่นชมของแฟนคลับที่มีต่อน้องออมไม่ถูกจริงๆเลยนะคะ
เฮ้ยถ่ายละครทั้งวันเหนื่อยจุงเบย
ออม วันนี้ไม่มีคิวแล้วนะแก แต่พรุ่งนี้เช้าอ่ะบินไปถ่ายรายการที่เมืองจีน
จริงด้วยสิ
เอ้า ไม่พักละเหนื่อยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียนภาษาจีนก่อนสวัสดีหนีห่าวสบายดีไหมหนีห่าวมาขอโทษตุ๋ยผู้ฉี่หุยโทเจียนอืมแล้วเจอกัน
เฮ้อ บอกแล้วว่าให้พักก่อน
ออมออมมาดูนี่ให้หน่อยสิตรงที่ออมพูดในเทปเนี้ยมันได้ยินไม่ชัดเลย
ออมหลับไปแล้ว
แย่จังจะแปลซับรายการที่ออมไปอัดเป็นภาษาอังกฤษด้วยพวกที่จะแปลเป็นภาษาจีนก็รออยู่เหมือนกันสงสัยงานนี้แฟนคลับบ่นอีกแน่เลย
ไหนไหนไหนเดี๋ยวออมดูให้แทบไหน
อ๋อ งั้นเดี๋ยวฉันไปดูให้นะ ออม มานี่เร็ว แฟนคลับจากจีนน่ะเขาส่งมาให้แก
ซึ้งใจจังเลยอ่ะทำไมดีกับออมขนาดนี้อ่ะ
หืมพี่แอนพลอยปลื้มไปด้วยเลยอ่ะแฟนคลับน่ารักมากๆเลยอ่ะ
น่ารักมากจริงๆค่ะพี่แอนออมอ่ะไม่รู้จะทำอะไรที่จะตอบแทนสิ่งดีๆที่ทุกคนทำให้ออมอะค่ะ
คืออย่างนี้นะคะคุณผู้ชมนอกจากแฟนคลับจะรักน้องออมแล้วเนี่ยออมก็ยังรักแฟนคลับด้วยนะคะถึงกับเคยถ่ายคลิปซึ้งๆสำหรับแฟนคลับโดยเฉพาะเลยทีเดียวค่ะ
รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ ให้กำลังใจกันมาตลอด คือถ้าออมไม่มีทุกคนก็แย่เหมือนกัน บางทีที่เราเหนื่อย บางทีที่เราแบบ อ่อนแออะไรอย่างเงี้ย เราเรารู้ว่าเราได้ทำเพื่อใครอ่ะ
ได้ก็เพราะออมได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆด้วยค่ะทำให้ออมรู้สึกว่าเอ่อสิ่งที่เราตั้งใจทำเนี่ยมีคนกำลังรอดูอยู่อะค่ะ
รู้
น่ารักทั้งน้องออมทั้งแฟนคลับเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวพี่แอนให้น้องออมพักก่อนดีกว่าค่ะแล้วเบรกหน้านะคะเราจะมาหาความฝันของสาวน้อยคนนี้กันค่ะ
สาธุ
ถึงวันนี้น้องออมคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงหรือยังคะ
โอ้ยังเลยค่ะพี่แอนเหมือนเพิ่งเริ่มต้นมากกว่าค่ะออมก็ยังอยากหาประสบการณ์ในการทำงานมากกว่านี้อะค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวพี่แอนจัดให้ค่ะโลกดาราการ์ตูนซะอย่างเชิญทางนี้ค่ะ
จริงเหรอคะพี่แอน
เชิญทางนี้ค่ะ
ว้าว
หว่ออ้ายหนี่สุชา
อาฮะอาคุงออมคะฉากต่อไปนะคะเป็นฉากต่อสู้กับอาคุงหลิวเต๋อหัวนะคะ
ใช่ ออมพร้อมไหม ฉากนี้มีสลิงด้วยนะ
เฮ้ยยังกับฝันเลยอะ ได้เล่นหนังกับจางอี้โหมด้วย เจ้าฆ่าพ่อข้าข้าจะฆ่าเจ้า ย่า
เฮ้ยยะเฮ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ ยะ ยะ อะ อะ โอเคคัท
คุณออม เดี๋ยวจะเป็นซีนมอบแหวนให้ฮอบบิทนะครับ ข้าขอให้ท่านอวยพรข้า
ข้าขอให้ท่านโชคดีในการเดินทาง โหเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากเลยค่ะพี่แอนได้เล่นหนังกับผู้กำกับใหญ่แล้วก็ production ระดับโลกเลย
มีแต่ดาราการ์ตูนนี่แหละค่ะที่ทำให้เป็นจริงได้
ถ้างั้นออมขอลองอะไรอีกสักอย่างได้ไหมคะพี่แอน
เพื่อน้องออมพี่แอนจัดให้ค่ะ
เอากล้องไฟพร้อมไหมคะ
เกือบแล้วครับพี่
เอาไฟฉากขอทางนี้คนนึงค่ะ ขอเทียนเพิ่มหน่อยนะคะตรงนี้ทำให้มันดูโรแมนติกมากขึ้นนะคะ
อุ้ยได้ค่ะพี่
พี่ออมครับนักแสดงพร้อมแล้วครับ
โอเคค่ะ อ่าพ
พร้อมนะพร้อมนะทุกฝ่ายพร้อมนะสามสองหนึ่ง action เฮ้ย cut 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 อ้าวแล้วฝนหายไปไหนอะเนี่ย
โอเคครับพี่ออม ฝนพร้อมครับ
เอานะนะนะสามสองหนึ่ง action โอ้เฮ้ย cut cut
คัดไม่ได้พี่ ไอ้ที่ตกลงมาเนี่ยฝนจริงเลย
โอ้ยตายแล้วแล้วหนังฉันจะเป็นไงเนี่ย
พี่แอนนึกว่าน้องออมจะขออะไรที่ยากกว่านี้ซะอีกนะคะเนี่ย
โอ้โหพี่แอนจริงๆแล้วการเป็นผู้กำกับนี่ก็ยากมากแล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่พี่แอนเห็นแล้วล่ะค่ะว่าน้องออมทำงานละเอียดปราณีตมากๆแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะได้กำกับหนังสักทีล่ะคะเนี่ย
โอ้โหคงอีกนานนะคะพี่แอน
ว่าแต่ช่วงนี้ก็เข้ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในละครโทรทัศน์ด้วยนี่เนาะ
อ่าใช่ค่ะตอนนี้ออมก็มีผลงานเรื่องพรพรหมอลเวงค่ะรับบทเป็นครูบีแล้วก็มีซีรีส์เรื่องจุดนัดพบทางช่องสามนี่แหละค่ะ
เคยได้ยินไหมคะที่เขาว่าคนเราเนี่ยไม่แน่ไม่นอนพี่แอนว่ากรณีน้องออมนี่มันชัดมากเลยค่ะ
ยังไงคะ
ก็คุณแม่น้องออมพยายามฝึกให้น้องออมเป็นนักร้องแต่น้องออมก็ไม่ยอมฝึกแล้วที่ไหนได้จับพลัดจับผลูเข้าวงการจนมาเป็นนางเอกอินเตอร์สุดฮอตพี่แอนขอสรุปเลยนะคะว่าเพื่อความไม่ประมาทเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
จริงค่ะพี่แอนออมคิดว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนี่ยเพื่ออนาคตวันข้างหน้าด้วยนะคะ
วันนี้พี่แอนทำหน้าที่พิธีกรเต็มที่หวังว่าคุณผู้ชมคงจะสนุกสนานกันเต็มที่เหมือนกันนะคะน่าเสียดายเวลาหมดแล้วอะค่ะเราคงต้อง say goodbye แล้วก็เอ่ยคำล่ำลากับน้องออมแล้วก็แฟนๆรายการแล้วล่ะค่ะน้องออมมีอะไรฝากถึงแฟนดาราการ์ตูนไหมคะ
ค่ะออมก็ฝากถึงน้องๆที่ชมรายการอยู่แล้วกันนะคะออมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความฝันมีความหวังอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยตั้งใจทำฝันที่ตัวเองมีให้ได้นะคะเริ่มจากทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วพี่ออมเชื่อว่าสักวันหนึ่งต้องเป็นวันของเรานะคะ
ขอบคุณดาราของเราวันนี้น้องออมสุชามานะยิ่งสัปดาห์หน้านะคะดาราที่จะโคจรมาพบกับเราจะเป็นใครนั้นอย่าลืมติดตามดูนะคะวันนี้แอนทองประสมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สัปดาห์หน้านะคะกลับมาพบกับชีวิตของหนูเล็กนะคะรับรองแซ่บเข้มข้นถึงเนื้อถึงน้ำว้ายแซ่บไปถึงข้างในเลยนะคะ <laughs> ดูเด็ดเผ็ดมัน